โอ้อันนี้ก็สามคำถามเข้าไปละ
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะอ่ะลองดูนะครับ
ครับ
สอบถามอาจารย์ครับเราสามารถดูจำนวนหุ้นกู้และวันครบกำหนดทั้งหมดที่บริษัทมีได้ที่ไหนครับ คำถามที่หนึ่ง
หมายประกอบงบครับ มีแน่นอนครับ
โอเค
อืม
อ่ะคำถามที่สองถ้าบริษัทไม่สามารถจ่ายหนี้เงินกู้สถาบันการเงินจะมีผลแบบไหนครับจะเหมือนหุ้นกู้ไหมครับ
ก็คล้ายๆกันนะ ก็คล้ายๆกันนะ แต่ว่ามันก็ <clears throat> ภาพมันอาจจะไม่ไม่ไม่ได้ชัดเหมือนหุ้นกู้ เพราะหุ้นกู้เนี่ยมันอาจจะมีเจ้าหนี้ เยอะ ใช่ไหมเจ้าหนี้หลายรายอ่ะหุ้นกู้อ่ะนะครับ แต่ว่าเงินกู้ธนาคารเนี่ยอาจจะมีเขาก็อาจจะไปคุยกันแบบเงียบๆได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเบิร์ด มีการเจรจากันได้ง่ายกว่าเพราะมันแบบมันหนึ่งต่อหนึ่งไงใช่ไหมครับสมมุติบริษัทเรากู้ธนาคาร เอ็กซ์ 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 ใช่ไหมครับเงี้ยมันก็คุยกันมันก็เจรจากันโดยตรงเลยไงถ้าเราเห็นท่าทีว่าเฮ้ยเราจะแบบจ่ายเงินไม่ไหวนะจ่ายค่างวดไม่ได้เงี้ยมันก็มีเกิดการเจรจากันภายในได้ เอ่อเรื่องเนี่ยก็อาจจะไม่ออก Public
อืม
เป็นไปได้อาเรื่องก็อาจจะไม่ออก Public ก็เป็นไปได้ประมาณเนี้ย
อืม
ครับแต่เราก็อาจจะเห็นข้อสังเกตในงบเอาว่าเอ๊ะ ถึงงวดแล้วทำไม หนี้ยังอยู่อาอะไรเงี้ยหรือสภาพคล่องมันน้อยกว่าหนี้ระยะสั้นที่ต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้ก็อาจจะเห็น เห็น เอ่อภาพในงบได้ประมาณนี้แต่ว่า มันอาจจะเรื่องมันไม่ไม่ออกมา Public อะ
อืมอืมอืม
เออแต่มันไม่เหมือนกับหุ้นกู้ที่มันมัน Public ค่อนข้างแน่เพราะว่า <clears throat> เพราะเจ้าหนี้เป็น Public ไง ใช่ไหมครับ
อืม